กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun จัดอันดับ วันนี้เราจะมารู้จัก 10 อันดับประเทศที่จนที่สุดในโลกนะครับ ผมจะบอกแค่อันดับชื่อประเทศ และรายได้ต่อหัวต่อปีนะครับ จะมีประเทศไหน ก็ไปดูกันเลยครับไป อันดับ 10 ประเทศเอธิโอเปีย มีรายได้ต่อหัวต่อปี 700 เหรียญสหรัฐ อันดับ 9 ประเทศไนเจอร์ มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 700 เหรียญสหรัฐ อันดับที่ 8 สาธารณรัฐแอฟริกากลาง มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 700 เหรียญสหรัฐ อันดับ 7 ประเทศกินีบิสเซา มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 600 เหรียญสหรัฐ อันดับ 6 ประเทศสหภาพโคโมโรส มีรายได้ต่อหัวต่อปี 600 เหรียญสหรัฐ อันดับที่ 5 จังประเทศโซมาเลีย มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 600 เหรียญสหรัฐนะครับ ต่อไปอันดับที่ 4 กันเลยนะครับ หมู่เกาะโซโลมอน มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 600 เหรียญสหรัฐ ตอนนี้เราก็มาถึง3อันดับแรกแล้วนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือประเทศซิมบับเว มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 500 เหรียญสหรัฐ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับ 2 กันแล้วนะครับ อันดับ 2 ก็คือประเทศไลบีเรียนั่นเอง มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 500 เหรียญสหรัฐเหมือนกัน อันดับที่ 1 ประเทศที่ได้รับว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกก็คือ ประเทศสาธารณรัฐคองโก มีรายได้ต่อหัวต่อปีทั้งหมด 300 เหรียญสหรัฐ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้าโชคดีครับ สวัสดีครับ